สองมือไหว้ ประนบน้อม ก้มลงกราบ แสนสุด ซาบซึ้งใจกว่าสิ่งไหน อ่อนแห่ง รักร้อย ยังจากดวงใจ เพื่อ มอบให้คุณครูผู้สร้างคุณ นับกี่วันกี่เดือน ล่วงเลยผ่าน ครูผู้คอย หว่าน พืช รอวัน ผลิตผล
ตัวแทนของป.2 นะคะฝ้ายคุณครูอ่านด้วยนะคะ ตัวแทนป.3 ลูกมา เอาสองคนเลยเหรอคะเอาไม้ที่คุณครูสายยาอีกตัวหนึ่งลูกไป
มาวันนี้หยาดน้ำตาสิไหลรินสำนึกบุญคุณมากมายไฉน ได้สำนึกถึงความรักเกินเอื้อคำใด เช่นนั้นไซ ร้อยดวงใจกราบคุณการ เพราะบุญคุณ มากมิอาจทดแทนให้หมดจน ครบทุกเรื่องทุกสิ่งสา หาแต่มี คำชอบครูจากวาจา แต่งกร มามอบกรแทนคุณ กล่าวขอบคุณ ด้วยความรัก จากใจยิ่งขอบคุณสิ่งที่มอบให้ คอย เกื้อหนุนขอบคุณรักมากมายร้ ยคำจุน ขอบพระคุณคุณครูผู้สร้างคน สุดท้ายนี้แสนซาบซึ้งตรึงใจนัก ศิษย์จะรักเทิดทูนครูทุกแห่ง หน มีเพียงคำหนึ่ง คำจากใจ ทุกคนรักรักเหลือล้นครูสุดรักนิรันดร นอบน้อม นอบศิละก้มกราบ ราบกับพื้น ใจสงบ อาลัยให้โศกสัน เคยสั่งสอน เคี่ยวเข็ญทุก วัน บัดนี้พัก จากภาค ตอนจากลา จิต ขอจำ คำครู ผู้ ประเสริฐ เพื่อ บังเกิดมงคลแลยกทา เคยตอนจิตคิดถึงซึ่งทุกคราทั้ง10 นิ้ว วันทา อะลา อำลาครู
อ่ะกราบไปที่ตักคุณครูนะคะ
ใจน้อยพร้อมความรักมอบส่งให้ แต่คุณครูอยู่ห่างไกลมิได้เห็น บินลัดฟ้าข้ามธาราใจลำเค็ญ มุ่งเพื่อเห็นความสำเร็จตามต้องการ ขอส่งใจปรารถนาดีให้ครูทบ ประสบโชคความมุ่งมั่นปรารถนา สิ่งที่สอนเฝ้ามองเห็นติด
หนูขอขอบคุณคุณ ความรู้ความสุข อบอุ่นแก่พวกเรา ถ้าเป็นไปได้หนูอยากให้
อ่ะเขาพูดจากใจนะคะ อ่ะรอเขาหน่อยถ้าเป็นไปได้ทำไมลูกพูดไปเลยลูก
ถ้าเป็นไปได้หนู
อ่ะพี่เสกให้กับประธานอ่ะ กราบลงไปเรียงลูกหนูกราบคุณครูยัง ลูก อ่ะปรบมือให้ประธานหน่อย เขาบอกถ้าเป็นไปได้ เขาไม่อยากให้คุณครูการจาก ทีนี้